ทุกคนวันนี้เรามาหาซื้อของกินแถวบางเสร่นะคะ เพื่อนๆดูน่าจะเป็นสะพานปลาบางเสร่ ดูสิสวยไหม วิวดีมาก เพื่อนๆดู อากาศโคตรดีเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเรือจมไหม
มีเรือ
นี่แล้วก็มีฝั่งนี้ค่ะทุกคน อ่ะที่รักไปรีวิวต่อเดินไปทางนู้นแล้วก็มีเรือ นี่ค่ะ สิมีร้านมีวัดวัดเสลก เสน่อาเสลกคงคาราม แล้วก็มีน่าจะเป็นร้านอาหาร วิวพัทยาค่ะทุกคน มีเรือมีอะไรเต็ม แล้วที่รักหันมากระโดดเลยเนาะ enjoy ค่ะ
ถ่ายรูป
อากาศดีมากอ่ะ
วิวสวยมาก
ปิดคลิปให้เขาหน่อยเนาะ เร็ว
ครับวิวสวยมาก
หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปให้หน่อยเราเดี๋ยวไปลงปกคลิป
เอ็นจอยครับ
นี่ค่ะทุกคน ยังนั่งกินข้าวอยู่ที่สัตหีบอากาศดีมาก ไหน
สวยมาก
ไหนได้อะไรกินดูสิ
ข้าวครับปอเปี๊ยะทอด
อืมแล้วทำไมมีพริกด้วย ก่อนหน้านี้ทำอะไร
ก่อนหน้านี้เป็น ปลาเค็ม
ปลาอินทรีปลาอินทรีทอดใส่พริก
ปลาอินทรีเค็ม ใช่
ก็เลยเหลือก็เลยตักข้าวมา ใส่ปอเปี๊ยะทอด อืมน่ากินมากเลยไหนลองกินให้ เพื่อนๆดู สักคำเนี่ย ไหนวะ อืม กูดวิวไหมทุกคนดู เรานั่งอยู่บนสะพานปลานะคะ อากาศดีมาก มีความสุขไหมคะ อ่ะ กินน้ำทีหนึ่ง Enjoy ค่ะ ทุกคนเราอยู่บางเสร่กันนะคะ ตอนนี้ มีเรือคล้ายๆเนี่ยเรืออะไร ไม่มีชื่อน่าจะเป็นเรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ย ที่เขาแบบปลดประจำการแล้วอะใช่ไหมทุกคน เขาปลดประจำการแล้วเขาก็มาตั้ง มาดูวิวทะเลสวยมากทุกคน ไม่เห็นเรือ Enjoy ค่ะ ทุกคนนางมาแลกไอติมฟรีกินอีกแล้ว ใช้ True ไอ ดี <laughs> นี่ค่ะ แม็กพัทยา กี่บาท
ฟรีศูนย์บาท
น่ารักมากเลย โอเคค่ะ enjoy ค่ะ